ในป่าลึกแห่งหนึ่งมีเสือดาวตัวหนึ่งชื่อว่าเดี่ยว เดี่ยวเป็นเสือดาวที่เก่งมากในการล่าสัตว์ แต่เขามีปัญหาหนึ่งที่ไม่สามารถแก้ไขได้คือการวิ่งแม้จะมีขาที่ยาวและแข็งแรง แต่เดี่ยวรู้สึกว่าเขาวิ่งได้ไม่เร็วเท่าที่เขาควรจะวิ่งได้ เขาผิดหวังและคิดว่าเขาคงจะไม่มีวันวิ่งได้อย่างที่ฝันไว้ วันหนึ่งขณะที่เดี่ยวเดินอยู่ในป่า เขาได้พบกับนกฮูกที่ชื่อว่าอาจารย์ฟ้า ซึ่งเป็นผู้รู้ในเรื่องของการพัฒนาตัวเองและการฝึกฝน อาจารย์ฟ้าพูดกับเขาว่า การวิ่งเป็นสิ่งที่ต้องฝึกฝนและพัฒนา เดี่ยวถ้าเธอต้องการที่จะเป็นเสือดาวที่เร็วที่สุดในป่า เธอต้องเริ่มต้นที่การพัฒนาตัวเอง อาจารย์ฟ้าสอนเดี่ยวให้เริ่มฝึกการวิ่งแบบเบาๆ โดยไม่ต้องรีบร้อน เพื่อให้ขาของเขามีความแข็งแรงขึ้น เดี่ยวเริ่มวิ่งทุกวันแม้จะรู้สึกเหนื่อยและท้อแท้ แต่เขาก็ยังคงทำต่อไปตามคำแนะนำของอาจารย์ฟ้า อาจารย์ฟ้าสอนเดี่ยวเกี่ยวกับเทคนิคการวิ่งที่ถูกต้องเช่น การจัดท่าทางของร่างกายให้เหมาะสมและการใช้ลมหายใจให้ถูกวิธี เดี่ยวเริ่มเข้าใจว่าการวิ่งไม่ใช่แค่ความเร็วแต่ยังเกี่ยวข้องกับการฝึกฝนทักษะต่างๆ เมื่อเวลาผ่านไปเดี่ยวยังคงวิ่งแต่บางครั้งเขาก็รู้สึกว่าเขาวิ่งได้ไม่เร็วขึ้นเลย เดี่ยวเริ่มท้อแท้และคิดว่าเขาอาจจะไม่สามารถทำได้ตามที่หวังไว้ อาจารย์ฟ้าบอกกับเดี่ยวว่า ทุกครั้งที่เราผิดพลาดมันคือโอกาสที่เราจะเรียนรู้และพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น อย่ากลัวที่จะล้มเหลว เดี่ยวเริ่มเรียนรู้จากความผิดพลาดและมองว่าเป็นโอกาสในการปรับปรุงตัวเอง ในขณะที่เดี่ยวกำลังฝึกฝนเพื่อนๆในป่าก็เห็นความพยายามของเขา และคอยให้กำลังใจเสมอ ทั้งช้างที่วิ่งได้ดีและกระต่ายที่รวดเร็ว ทุกคนต่างยิ้มให้และบอกให้เดี่ยวสู้ในการฝึกฝนเพื่อให้สำเร็จต่อไป แม้ว่าเดี่ยวจะยังไม่วิ่งได้เร็วขึ้นมาก แต่เขากลับรู้สึกว่าร่างกายของเขาเริ่มแข็งแรงขึ้น เขาเริ่มวิ่งได้นานขึ้นและรู้สึกสบายขึ้นเมื่อเขาได้วิ่ง แม้ว่าจะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วแต่การพัฒนาภายในร่างกายกำลังเกิดขึ้น อาจารย์ฟ้าพูดว่า การพัฒนาตัวเองไม่ใช่เรื่องของการเปรียบเทียบกับคนอื่น แต่เป็นการตั้งเป้าหมายและทำให้ถึงที่สุด เดี่ยวเริ่มตั้งเป้าหมายในการวิ่งเพื่อให้ตัวเองได้พัฒนาขึ้นทุกวัน เดี่ยวไม่หยุดฝึกฝน เขาวิ่งทุกวันแม้ว่าจะเจออุปสรรคมากมาย ทั้งตอนเวลาฝนตกหรือเหนื่อยจนท้อ แต่เขายังคงทำต่อไป เพราะเขารู้ว่าความสำเร็จมาจากความพยายามที่ไม่หยุดยั้ง วันหนึ่งในป่าได้มีการแข่งวิ่งระหว่างสัตว์ต่างๆ เดี่ยวตัดสินใจเข้าร่วมการแข่งขัน เขารู้สึกตื่นเต้นและมีความหวังว่าเขาจะสามารถวิ่งได้เร็วขึ้นในวันนี้ ในขณะที่การแข่งขันเริ่มขึ้น เดี่ยวพบว่าเขาไม่สามารถวิ่งได้เร็วอย่างที่คาดไว้ คู่แข่งบางตัวก็วิ่งได้เร็วกว่ามากแต่เดี่ยวไม่ยอมแพ้ เขาไม่สนใจว่าคนอื่นจะเป็นอย่างไร เพราะเขายังคงวิ่งต่อไปอย่างเต็มที่ เพื่อนๆที่ดูการแข่งขันต่างก็สังเกตเห็นว่าเดี่ยวพยายามอย่างเต็มที่ แม้จะเหนื่อยแต่เขาก็ไม่ยอมถอย เพื่อนๆต่างเริ่มเห็นความพยายามและตั้งใจของเดี่ยว แม้ว่าเดี่ยวจะไม่ได้ที่หนึ่งในการแข่งขัน แต่เขารู้สึกภูมิใจในตัวเองที่เขาทำดีที่สุดแล้ว เขาเริ่มเห็นว่าเขามีการพัฒนาที่ดีขึ้นและเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้น หลังจากการแข่งขันเดี่ยวตัดสินใจว่าจะไม่หยุดฝึกฝน เขาต้องการพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้น เพราะเขารู้ว่าความสำเร็จไม่ได้มาในวันเดียว แต่ต้องใช้เวลาและความพยายาม เดี่ยวเริ่มสังเกตว่าการวิ่งของเขาดีขึ้นทุกวัน การฝึกฝนทำให้เขารู้จักการปรับตัวและเรียนรู้จากข้อผิดพลาดทำให้เขาไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง เดี่ยวเข้าใจแล้วว่าการพัฒนาคือลำดับของการเรียนรู้และความพยายามที่ไม่หยุดหย่อน ความสำเร็จไม่ได้วัดจากการชนะคนอื่น แต่จากการพัฒนาตัวเองไปข้างหน้า เมื่อเดี่ยวเริ่มวิ่งได้เร็วขึ้นเขาก็กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับสัตว์อื่น ๆ ในป่า ทุกคนต่างมาเรียนรู้จากเดี่ยวว่าการพัฒนาตัวเองไม่ใช่เรื่องยากถ้าเรามีความตั้งใจ ในที่สุดเดี่ยวสามารถวิ่งได้เร็วมากขึ้น และสามารถวิ่งได้เร็วกว่าเดิมอย่างที่เขาฝันไว้ เขาค้นพบความเร็วที่แท้จริงของตัวเองที่เกิดจากการฝึกฝนที่ไม่หยุดยั้ง เดี่ยวไม่เพียงแต่เป็นเสือดาวที่วิ่งเร็วที่สุดในป่า แต่เขายังเป็นครูที่สอนให้สัตว์อื่น ๆ รู้จักการพัฒนาตัวเองไปข้างหน้า เพราะเขารู้ดีว่าการพัฒนาคือการเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง แม้จะช้าแต่ถ้าทำทุกวันก็จะเห็นผล นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การพัฒนาตัวเองไปข้างหน้า ไม่ว่าจะเจอกับอุปสรรคหรือความท้อแท้ เราก็ต้องไม่ยอมแพ้และมุ่งมั่นทำในสิ่งที่เราฝันไว้ด้วยความตั้งใจ เมื่อวันหนึ่งเราประสบความสำเร็จ ทุกอย่างที่เราพยายามมาทั้งหมดจะกลายเป็นตัวชี้วัดเอง